สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Apo Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวันตรุษจีนนะคะ วันตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสาม ปีกระต่ายนะคะ พบกับช่อง Apo Channel นะคะ แล้วก็วันนี้เด็กๆ อยู่ในวันตรุษจีน ตอนนี้พวกเรารอไหว้นะคะ ก็คือบ้านพวกเราอ่ะ
ไปไหน
จะไหว้บรรพบุรุษตอนเย็นกันนะคะ
อาตีอาตี
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？
ตอนนี้เด็กๆนะคะ ไหว้แล้วรอบแรก แล้วก็ตอนนี้นั่งรอรับอั่งเปาอยู่นะคะทุกคน จัดกับข้าวขึ้นโต๊ะเสร็จนะคะ ก็ทุกคนมาไหว้บอกบรรพบุรุษให้มาทานข้าวนะคะ ธูปคนละเก้าดอกนะคะ แล้วก็จะมีการเทเหล้าเทเบียร์สามครั้ง พอไหว้ครบทุกคนแล้วในครอบครัวนะคะ ต่อไปรินเหล้าครบสามครั้ง แล้วก็มาไหว้ลาอีกกันคนละหนึ่งครั้งนะคะ พอไหว้ลาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะนำกับข้าวออกไปทานแล้วก็เอาเอานี้ออกไปเผานะคะ ซึ่งปีนี้มีรองเท้าหลายคู่มากทุกคน อันนี้คือรองเท้าของปู่ของป้ากบนะคะ เราก็จะขนออกไป ขนออกไปทานเลยนี่นะคะ มีตังค์เสร็จแล้วก็จะทำการเผาเงินเผาทองนะคะ เผาเงินนะคะ แล้วก็แจกอั่งเปาด้วยทุกคน แจกอั่งเปาด้วยนะคะ ทุกคน ต่อแถวค่ะ ต่อแถว เย้น้องอโปได้อั่งเปานะคะ ทุกคน
ได้สามพัน
เหรอ ได้เยอะจัง
在哪里，在哪里见过
แล้วก็ต่อไปของป้าขาน ต่อไปของป้าขานนะคะ
你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜。
ของป้าขาน
是你，是你，梦见的就是你。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，
ต่อแถวอโป อโปต่อแถว
我一时想不起。
อันนี้คืออ่างเปาของเด็กๆนะคะทุกค
在
น
梦里。
แกะลูกแกะเอาลงทีละแท่งค่ะ อ่ะน้องอโป ค่อยๆเอาลงทีละใบค่ะ
梦里见过你，
เอาลงทีละใบ
甜蜜笑得多甜蜜。
อโปครับ
是你，
ขอบคุณค่ะ พี่ส้มหลิน
<laughs> อ่าอันนี้อ่างเปาพี่ส้มหลินนะคะ เด็กทั้งสิบคน อ่ายายเดือนแจกคนละสองร้อยนะคะ คนละสองร้อยค่ะ เย่ขอบคุณพี่ส้มหลินค่ะ อ่าพี่โบนัส อ่าน้องน้ำผึ้ง พี่นาน พี่เอเจ พี่เพียว พี่เจสซี่ แล้วก็น้องอิง
ก็จบคลิปไปแล้วนะคะสำหรับ งานตรุษ
จบคลิปแล้วนะคะสำหรับงานตรุษจีนวันนี้นะคะ ทุกคนเด็กๆได้อั่งเปาเยอะมาก
เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้น้องอาโปด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
啊。